มคอมพิวเตอร์ พี เอช พี วิชาการสร้างเกมคอมพิวเตอร์ พี เอช พี คือภาษาสคริปต์ฟัง เซิร์ฟบอร์ด ภาษาสคริปต์ฟังเซิร์ฟบอร์ดที่ได้รับความนิยมมากสำหรับการพัฒนาเว็บไซต์ ภาษาแบบโอเพนซอร์สเป็นภาษาที่ฟรีและเปิดให้ใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ความสามารถในการสร้างเกมของ พี เอช พี สร้างเกมสร้างการพัฒนาเกมแบบเบื้องต้น สร้างเกมแบบง่ายๆ เช่น เกมปริศนา เกมตอบคำถาม หรือเกมที่ใช้กราฟิกแบบสองมิติ การสร้างเกมแบบซับซ้อน สามารถสร้างเกมที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นเกม อาร์ พี จี หรือเกมแนวผจญภัย ข้อดีของการใช้ พี เอช พี ในการสร้างเกม ความง่ายในการเรียนรู้ พี เอช พี เป็นภาษาที่เรียนรู้ได้ง่ายและมีทรัพยากรการเรียนรู้อย่างมากมาย ความยืดหยุ่น พี เอช พี มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ความสามารถปรับแต่งและขยายได้ตามต้องการ โอเพนซอร์สเป็นภาษาและเปิดให้ใช้งานโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แนวทางเริ่มต้นสร้างเกมด้วย พี เอช พี หนึ่ง วางแผนเกม กำหนดประเภทเกม เกมเพลนและเกมกราฟิกเบื้องต้น สอง เลือกเครื่องมือ เลือกเครื่องมือที่เหมาะสม เช่น พี เอช พี หรือ สาม เขียนโค้ด ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นและการแก้ไข หนึ่ง ข้อผิดพลาดในการเขียนโค้ด ตรวจสอบโค้ดอย่างละเอียดและใช้เครื่องมือดีบักเพื่อแก้ไข สอง จัดการทรัพยากร ใช้เทคนิคการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การแคชข้อมูล สาม การเพิ่มประสิทธิภาพ การเพิ่มประสิทธิภาพ ปรับแต่งโค้ดและเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อให้เกมทำงานได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเกมที่สร้าง พี เอช พี หนึ่ง เกมตอบคำถาม การสร้างเกมทดสอบออนไลน์โดยใช้ พี เอช พี เพื่อแสดงผลตรวจสอบข้อตรวจสอบคำตอบ สอง เกมปริศนา สร้างเกมปริศนาแบบภาพหรือข้อความโดยใช้ พี เอช พี เพื่อสร้างสรรค์เกม สาม เกมง่ายๆ สร้างเกมแบบง่ายๆ เช่นเกมจับคู่ภาพหรือเกมที่ใช้กราฟิกแบบสองมิติ เครื่องมือและทรัพยากรที่ช่วยในการสร้างเกม พี เอช พี ไอ ดี อี ใช้ ไอ ดี อี ด้วยช่วยในการเขียน พี เอช พี เช่น
ที่ส่งอาจารย์คงไม่เปิดให้แล้วนะนะคะ ไม่ส่งก็คือเคยกำหนดนะคะอาจารย์ก็ลงคะแนน
แนวทางพัฒนาเกมด้วย ให้ประสบความสำเร็จ
ตอนนี้สามสิบเก้าคนยังไม่ได้คำตอบ
เกมกำหนดเป้าหมายผู้เล่นเป้าหมาย และแนวคิดของเกม
เออเรียนเรียนนี้คือ
สอง ออกแบบเกมที่น่าสนใจและท้าทาย สาม ทดสอบและปรับปรุง
เร็วๆค่ะเร็ว
ทดสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สมาชิก นางสาววิลาวัลย์ นามสมบูรณ์ ศูนย์สามเจ็ด นางสาวพิมพัฒน์ ไพบูลย์ ศูนย์สองหนึ่ง นางสาวอินทุกานต์ ไตรผา ศูนย์สามเจ็ด